ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมา คุยเรื่องการใช้งานเบื้องต้นของคีย์บอร์ดนะครับ ของ Korg O1W นะครับ รุ่นนี้รุ่น O1W FD นะครับบางคนว่า บางทีซื้อมาแล้วใช้ไม่เป็น เพราะมันเป็นคีย์บอร์ดรุ่นเก่ามันก็หลายปีแล้ว20 กว่าปีนะครับรุ่นนี้บางทีน้องๆรุ่นใหม่ๆเล่นแต่รุ่นใหม่ๆก็ ไปเจอรุ่นนี้ก็เล่นไม่ถูกนะครับก็อยากจะ มาแบ่งปันวันนี้นะครับโดยกัดคนดนตรีนะครับมาใช้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าการใช้งานเบื้องต้น ใช้ยังไงเพราะผมก็ไม่ เคยได้เล่นมาก่อนรุ่นนี้เหมือนกันนะครับก็ตั้งแต่ซื้อมาก็หลายปี 5-6 ปีแล้วก็ใช้ดีนะครับ มันไม่มีปัญหาเรื่องการเล่นวง เพราะว่าเนื้อเสียงอะไรมันก็ดีนะครับรุ่นนี้ มันดีกว่ารุ่นที่เคยใช้ <laughs> ไม่กล้าใช้ตัวนี้รุ่นนี้เพราะว่าใช้ไม่เป็นเมื่อก่อนนะครับแต่พอ พี่ตู่ก็เป็นเครดิตให้พี่ตู่หน่อยนะครับพี่ตู่คนเคยรวยก็บอกว่าลองเล่นดูจะได้รู้จัก กับ Korg มากขึ้นว่ามันเสียงมันเป็นยังไงการใช้งานยังไง เผื่อเราเล่นอยู่ยี่ห้อเดิมๆมันก็เราไม่มีอะไรใหม่ๆ ก็เลยลองหันมาเล่นตัวนี้ดูนะครับเพราะว่า มันก็เสียงดีเสียงดีเลยแหละไม่ใช่เสียงใช้ได้เสียงดีเลยแหละแต่มันเป็นรุ่นเก่าๆมัน20 กว่าปีแล้วตัวนี้นะครับแต่ก็ อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้จักกับ Korg O1W FD นะครับมันก็มีหลายรุ่นเหมือนกันนะครับไอ้ Korg ตัวเนี้ย O1W มันจะมีรุ่นท็อปตัวใหญ่เป็นเปียโนก็มีแล้วก็เป็น ของผมเนี่ยเป็น61 คีย์นะครับ แต่มันจะมี76 คีย์ก็มีนะครับเป็นแบบเปียโนแต่เป็นตัวใหญ่แบบเนี้ยแบบ FD นี่แหละแต่มันเป็นตัว Pro แล้วก็อีกตัวเป็นตัวใหญ่เป็นแบบเปียโน grand แต่เหมือนกันเป็น O1W เหมือนกันลิ่มมันจะไม่เหมือนกันเป็นแบบเปียโนตัวนั้นนะครับมันมีหลายรุ่นแต่ที่ผมรู้จักแค่นี้ <laughs> อยากแบ่งปันให้ที่รู้แค่นี้นะครับ แล้วก็มาทำความรู้จักกับการใช้งานคีย์บอร์ด O1W เบื้องต้นนะครับรุ่นนี้ของผมเป็น O1W FD นะครับ เนี่ย มันจะไม่เหมือนของชาวบ้านชาวช่องเขา เพราะว่าเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตกลางคืนไฟมันจะมืดบางทีก็ โดยอายุ <laughs> โดยสายตานะครับมันก็มองไม่เห็นก็เลยเอาปุ่มสีส้มมาติดสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงเวลากลางคืนเราก็เล่นง่ายขึ้นเวลาเราไปเล่นในผับในเทคแบบนี้นะครับบางที พอเราไปเตรียมตัวจะเปิดวง แล้วบางทีมันก็มองไม่เห็น <laughs> ก็เลยต้องใช้ ตัวช่วยนิดหน่อยนะครับเราก็เปิด power ตรงนี้นะครับ หน้าจอมันก็จะขึ้นแบบนี้ O1 แล้วก็มันก็จะขึ้น 00 นะครับอันนี้เบอร์ที่ผมตั้งไว้เป็นเบอร์แรกนะครับที่การใช้งาน นะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียง นะครับ เสียงมันจะเป็นเสียงออร์แกน มือเดียว <laughs> มันจะเป็นออร์แกนกับ string นะครับมันจะมี string ฝั่งซ้ายตรงเนี้ย นะครับฝั่งขวาก็เป็นออร์แกนเวลาเราเล่นเราใช้มือสองข้างข้างซ้ายเป็น string ข้างขวาเป็นออร์แกนตอนนี้มันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็ น่าจะเป็นทุกรุ่นนั่นแหละที่มันแยกได้นะแต่รุ่นนี้มันเราสามารถผสมเสียงได้8เสียงนะครับผสมเสียงกันได้8เสียงแต่ละปุ่มเนี่ยเป็นเสียงทุกเสียง การใช้งานก็คือ ถ้าเราจะผสมเสียงสมมติ เบอร์ อันนี้ใน Combine นะใน Combine ไม่ใช่ในโปรแกรม ใน Combine ของมันนะครับมันจะมี Combine ก็คือเสียงที่เราแต่งไว้เสียงโปรแกรมก็คือเสียงต้นฉบับ เป็นการใน Combine เราก็เรียกจากเสียงโปรแกรมไปใช้นะครับเหมือนผมตั้งไว้02มันเป็นเปียโน เราก็เลือกไปจากนี่แหละ เลือกไปจาก00ตรงเนี้ย นั่นแหละ00ก็คือเปียโนที่เราเลือกไปใช้ในงาน ใน Combine นะครับแล้วก็เรา save ไว้ตรงเนี้ย นะครับ แต่การใช้งานการเรียกใช้ เบื้องต้นว่าบางทีเราเรียกมาใช้แล้วเสียงมันไม่ดัง เราก็ต้องมาเช็คดูว่าทำไมเสียงมันไม่ดังเวลาเราเรียกมาใช้ที่เบอร์เนี้ย02แบบเนี้ยอันนี้สมมติเราเรียกมาทำไมมันไม่ดังบางทีไอ้ตัวนี้มันก็เป็น volume นะครับดันขึ้นดันลง นะครับ มันเป็น volume ที่เรา ตัวนี้ว่าทำไมมันไม่ดังบางทีเราปิดไว้ไอ้ตัวนี้ก็คือ volume เวลาเราเล่นสดผสมเสียง ตัวเปียโนผมจะมีผสมกับ string เวลาผมไม่ใช้ผมก็ปิดไว้แต่เวลาใช้ก็เปิดมานิดนึงให้ผสมเป็น มันจะมีเสียง string ผสมนะครับ นั่นแต่เราก็ปิดไว้ได้ แล้วก็ถ้าเราจะกลับไปที่เดิมเราก็กดตัวเนี้ยกดกลับมา มันก็สามารถเลื่อนได้บางทีเวลาเราเลื่อนเปลี่ยนเสียงมันเลื่อนไม่ได้ถ้ามันอยู่ที่ตรงไอ้ตัวล่างสุดนะครับ การใช้งาน และผสมยังไงผมให้ดูตรงนี้ ว่ามันจะเรียกเสียงมาผสมกันได้ยังไง ถ้าเกิดมันไม่ดังหรือมันดังแล้วมันไม่แยกเราสามารถสปลิตได้นะครับตัวนี้ หรือว่าจะดังผสมกันก็ได้จะแยกซ้ายขวาก็ได้ตัวนี้นะครับของ O1 มันมีข้อดีก็กดตัวนี้กดที่ Edit Edit นะครับหน้าจอมันจะเป็นแบบนี้ Edit ทำอะไรได้บ้าง ทั้งโปรแกรมทั้ง Combine มันจะใช้งานได้เหมือนกันนะครับ Edit คือการแต่งเสียง แต่งเสียงต้นฉบับก็ได้แล้วก็แต่บางเสียงเราแต่งไม่ได้เพราะว่ามันจะมีเหมือนพวกเอฟเฟกอะไรแบบนี้แต่เราสามารถแต่งได้เกือบ 100% ของโปรแกรมนะครับในโปรแกรมก็แต่งได้ แล้วก็ เรียกไปแต่งใน Combine นะ Combine ก็ได้นะครับกด Edit กด Edit ตรงเนี้ย Edit แล้วเราจะดูหน้าจอมันจะขึ้นแบบนี้นะครับมันจะมีที่00มันจะขึ้นก็ตัวนี้ว่าบางคนว่า มันจะแต่งยังไงเสียงและเสียงไอ้ตัวนี้ตัว เบอร์ กดเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งมันจะขึ้นหน้านี้นะครับหน้านี้ก็คือการแต่งเสียงที่ผสมให้ มันบวกเพิ่มยังไงสมมติช่องหนึ่งเราให้บวกไป12มันก็จะเสียงสูงแบบเวลาเราอาจจะแต่งเสียงที่ผสมเหมือนเสียง brass เสียงอะไรเนี่ยแล้วก็ออร์แกน เสียงนี้ปิดปิดนิดนึงแล้วก็ผสมให้มันต่ำนะครับ เราสามารถเลือกมาใช้ผสมได้หมดแต่มันมีข้อแม้ว่าถ้าเราผสมกันแล้วทำไมเสียงมันไม่ดังบางคนว่าแบบนั้นนะเสียงมันไม่ดังทำไม เราก็ต้องมาดูตรงเนี้ย นะครับ มาดูที่ตรงนี้ว่าอ๋อมันจะขึ้นหน้าเนี้ยแต่เราต้องมากดตัวเนี้ย กดตัวเนี้ยเราจะเห็นเนี่ย ถ้ามันขึ้นหน้านี้อยู่เราต้องไปกดขึ้นบนตัวเนี้ยนะครับเพื่อจะไปสู่หน้าอีกหน้าหนึ่ง ไอตัวนี้ก็คือเสียง8เสียงที่มันดังอยู่ นะครับที่มันดังในเสียงเนี่ยเราสามารถเลื่อนดูได้นะครับเลื่อนดูได้ว่า ถ้าเสียงมันหายแสดงว่าแถบนั้นมันไม่มีเสียงอยู่เราก็ต้องเปิดดันตัวเนี้ยนะครับดันขึ้นลงให้มันสุดเสียง ตัวเนี้ยนะครับแล้วก็ ไอตัวนี้คือข้างบนข้างล่างข้างบนข้างล่าง มันจะเนี่ยตัวเนี้ย มันจะเป็นจากซ้ายไปขวาจากขวามาซ้ายแล้วแต่บางทีเราแยกการใช้งานก็คือ เราอาจจะข้างซ้าย ไว้เป็นเสียงสตริงแล้วก็ข้างขวา อาจจะเป็นเสียงเปียโนหรือว่าข้างซ้ายสตริงข้างขวาเป็น brass เป็นออร์แกนไว้เวลาเราเล่นตัวเดียวมันสะดวกในการใช้งานแต่เราสามารถ split ได้ตรงเนี้ยสามารถใช้งานได้ว่าเราจะเอาแค่ไหนเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะเอาแค่ไหน เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างของผมที่ผมทำไว้ดีกว่านะ ให้ดูเสียง เสียงนี้ดูกว่า เสียงออร์แกนเสียงออร์แกนเนี่ยที่ผมแต่งไว้นะ มันจะเป็นแบบเนี้ย กดที่ Combine แล้วก็ให้ดู กดที่ เนี่ย เนี่ยผมจะแต่งไว้แบบเนี้ยนะครับ ผมจะแต่งไว้ เบอร์ ข้างซ้าย จะเป็นเสียง string นะครับ แล้วก็ข้างขวาจะเป็นออร์แกน นั่นแหละ แต่เราจะเลือกมาที่ตรงตัวไหนก็ได้ที่คีย์เราดูที่คีย์เพราะว่ามันจะเขียนเอาไว้ว่าเราจะเลือกจากตรงไหนให้เป็นเสียงอันนั้นนะครับสองอันเนี้ยเราจะเลือกได้นะครับว่าเราจะใช้วิธีแบบเนี้ยในการเลื่อนไปเลื่อนมา แต่ย้ายมันว่างมันต้องไปชนกันพอดีสมมติว่าตัวนี้ไปF3 F sharp 3 แต่ตัวต่อไปก็ต้องเป็น G แบบนั้นมันจะได้มีเสียงต่อเนื่องบางทีเสียงมันบอด <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนรู้กันไปนิดๆหน่อยๆนะครับ บางที ใน combine นะครับ แล้วก็ มันจะมีอีกตัวหนึ่งการแต่งเสียงก็คือ 8 8 นี่เป็นเอฟเฟกนะครับ กดตัวเนี้ยสมมติเราจะแต่งเอฟเฟก แต่งเอฟเฟกเราก็กดตัวนี้ แล้วก็มาที่กดเลข 8 นะครับ กดเลข 8 แล้วก็แต่งเอฟเฟก ตามที่เราชอบนะครับเอฟเฟกมันจะมีก็ 40 กว่าเสียง แต่ละอันมันจะมีสองแบบสองแบบนะครับ มันจะมีเนี่ยกดหากันได้ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาและแต่งรูปแบบได้ นะครับ โดยการ เลื่อนตัวเนี้ยเลื่อนตัวนี้หาไป ว่าเราจะชอบเอฟเฟกต์เสียงนี้ไหมเสียงไหนนะครับ แล้วก็ถ้าเราชอบเราก็กลับมาหน้าหลัก แล้วก็ผสมเสียงกันเสร็จสรรพเราก็ กด record ได้ตรงเนี้ยนะครับ มันจะมี record เนี่ยมันจะขึ้นให้เรากด yes หรือ no นะครับ แต่อันนี้คือผมแต่งไว้แล้ว ผมไม่ต้อง yes <laughs> ผม no อย่างเดียว <laughs> นะครับเนี่ย ถ้าเรากดเมื่อไหร่ที่เรากด yes มันก็โอเค คือเป็นการเซฟงานไว้นะครับ แล้วก็มันก็จะจำไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่า เราเล่นเราแต่งเสียงไว้แล้ว เสียงเนี้ยสมมุติว่า มันอยู่ที่เบอร์สมมติเสียงฟลุตเสียง pan flute pan flute เนี่ยมันจะอยู่ผมตั้งไว้เบอร์9สมมติว่าเราจะเลื่อน ไปอยากไปแต่งเราเล่นเพลงต่อเนื่อง บางทีเราการใช้งานของเราไม่สะดวก เพราะว่าเราจะกด 09 09 แล้วไป 21 ไปแล้วไป 21 แล้วไป 35 แบบนี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลื่อนได้สมมติว่า09เนี่ยเราจะเลื่อนไปไว้ที่ 30สมมติ 30เราก็กดที่ ตัว 9 เมื่อกี้เลข 8 มันจะเป็นเอฟเฟกใช่ไหม เอฟเฟกแต่ 9 ตัว 9 นี่เราจะแต่งได้แต่งเราเลื่อนได้เนี่ยตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะทำอะไรตรงเนี้ย มันจะเป็นwrite combine นะครับ by combination เนี่ยนะครับ คือเป็นการ copy นะครับเนี่ยเราก็มาดูเลขตรงเนี้ยเราก็เลื่อนได้ว่าเรา จะไปที่เลขอะไรนะครับ10สมมติเราเลื่อนไปที่เท่าไหร่ สมมุติไป เลื่อนไปที่25สมมติ25เราก็กด write ตัวนี้นะครับบันทึกเลย กดบันทึกปั๊บมันก็จะขึ้น ให้เรา copy yes no นะครับมันก็จะไปอยู่ที่เบอร์ที่25สมมติแล้วเราชอบเสียงเจ็ดพอเรา save ตัวเนี้ยเราก็ต้องกด save ตรงนี้ด้วยนะครับบางทีมันไม่ไปเราก็ต้องกด write แล้วก็ yes no ตรงนั้นแหละนะครับ อย่าลืมการ record แล้วก็ yes no แค่นั้นแหละ มันไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็เราก็มาเลื่อนสมมติเราจะเอาเสียง brass อีกเสียงพูดแล้วเสียง brass เสียง brass เราก็เลื่อนไปที่26เอาไปติดเราก็เหมือนเดิมทำแบบเดิมก็กด edit แล้วก็กดเลข 9เลข9นะครับ เลข9เนี่ยเราจะไปที่ write combine นี่แหละนะแล้วก็เราก็เลื่อนเหมือนเดิมเลื่อนตัวเนี้ย โดยการเลื่อนขึ้นลงนะครับ ว่าเราจะไปอยู่ที่สมมติ ไปเมื่อกี้26 25แล้วก็เป็น26 26ปั๊บเราก็ปรากฏตัวเนี้ยกดที่ตรงนี้เพราะว่าการสั่งงานในจอมันจะอยู่ที่ปุ่มที่8ปุ่มข้างล่างนี่แหละนะมันจะเป็นกรุ๊ปเดียวกด write แล้วก็โอเคเลยมันจะไปอยู่ที่เดิมที่ตรงนั้นบางทีเราไม่ต้องแต่งเยอะไม่ต้องแต่งทั้งปกติมันจะมีอยู่ในโปรแกรม200เสียง A 100 B 100แล้วก็ใน Combine มันจะมี A 100 B 100 Combine นี่คือเสียงที่เราแต่งไว้นะครับเสียงที่เราแต่งแต่มันมีมาแล้วแหละเวลาเรามาซื้อส่วนมากมันจะมีมาแล้วทั้งหมดที่เขาทำมาให้นะครับเราก็มาแต่งตามที่เราชอบนะครับ แล้วก็อีกอย่างเวลาเราแต่งชื่อสมมติเราเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนเป็น เหมือนพวกออร์แกนแบบเนี้ยบางทีออร์แกนผมตั้งไว้ D50 แบบเนี้ยเหมือนเรา บางทีเราไปทำแต่งเสียงเป็น YC หรือว่าเป็นเสียงเป็น GTX แบบเนี้ยมันก็ เราก็เปลี่ยนชื่อได้สมมติว่าเราเอาเบอร์นี้แหละไปแต่งเราเลื่อนเบอร์12เบอร์12แล้วย้ายไปอยู่ที่สมมติย้ายไปอยู่ที่เมื่อกี้ สมมติว่า เมื่อกี้26ใช่ไหมไป27สมมติ27 27 27เรา copy ก่อนเราต้อง copy ก่อน เราต้อง write ก่อนแล้วมาอยู่ที่27 27ปั๊บแล้วเรามาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนมันต้องทำที่ขั้นตอนนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อสมมติว่าเรามาเปลี่ยนชื่อเราก็ไปที่เบอร์27เมื่อกี้นะอันนี้แต่ผมไม่ได้เลื่อนไปที เป็นเบอร์12อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราก็กดที่ edit แล้วก็ไปกดที่ เลข9นะครับกดที่เลข9ที่แป้นตรงเนี้ยนะครับ เพราะเลข8เป็นเอฟเฟกต์เลข9มันจะเป็นที่เราย้ายได้เรา copy effect ได้นะครับเนี่ยมันจะมี rename ก็ได้นี่ นะครับ copy effect เหมือนเอฟเฟกต์บางทีเราไปเจอที่ในโปรแกรมเอฟเฟกต์นี้ดีจังเราอยากจะ copy มาไว้ที่เบอร์12มันก็ได้นะครับเราก็กดตัวเนี้ยข้างล่างมันจะเป็น เราจะเอามาจากไหน เบอร์เอฟเฟกต์เราเอามาจาก Combine หรือว่าโปรแกรมแบบนั้นมันจะถามนะครับอันนี้ก็ไว้ขั้นตอนต่อไปแต่อันนี้คือ การตั้งชื่อนะครับ การตั้งชื่อ เปลี่ยนชื่อเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย เป็นการตั้งชื่อเราเลื่อนตัวนี้อย่างเดียวนะครับขึ้นลงการสั่งงานตรงนี้นะครับ การสั่งงานที่การใช้งานหน้าจอเบอร์9นะครับมันจะมีข้างบนก็คือการย้ายไปเพื่อจะใช้งานได้คล่องขึ้นนะครับ แล้วก็ อันล่างมันจะเป็นการใช้งานที่เปลี่ยนชื่อนะครับการเปลี่ยนชื่อเราก็พิมพ์ที่ตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้ สมมุติว่ามันเป็นออร์แกนอยู่ตรงเนี้ยชื่อ นะครับเราก็มากดตรงนี้ข้างจอนะครับมองไม่ค่อยเห็น <laughs> นะครับเราก็เปลี่ยน สมมุติว่าออร์แกนเราก็มาเลื่อนตัวหนังสือข้างบน เลื่อนไปหาตัวที่เราต้องการใช่ไหม สมมติออร์แกนออร์แกน แล้ว เราก็เลื่อนไปตัวที่สองตัว R ตัว R เราใช้ไอตัวสไลด์เลื่อนก็ได้มันจะเร็วกว่านะครับที่ นั่นอ๋อสมมติผมทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับพิมพ์แค่นี้นะครับแต่แล้วเราก็เลื่อนไปจนครบที่เราต้องการจะพิมพ์พอเสร็จเราก็เซฟเหมือนเดิมไปที่ หรือเราไปดูหน้างานก่อนก็ได้ว่า หน้างานของเรากดไปที่ Combine เหมือนเดิม เพื่อจะมาดูว่ามันมีอะไรเรียบร้อยไหมชื่อตรงไหมหรือว่าเสียงที่เราตั้งไว้โอเคหรือยังแบบนั้นถ้าโอเคแล้ว เราก็เซฟเลยกดตัวเนี้ย record ตัวนี้มันก็จะจำไปเป็นเสียงที่เราตั้งไว้นะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานก็ ไม่ยากนะครับตัวเนี้ยสมมติว่าเรายังไม่เซฟตัวเนี้ยผมไม่ได้เซฟนะเบอร์12ถ้าเราไม่เซฟเราก็แค่กดถอยหลังมา1เบอร์แล้วกดกลับไปมันก็จะเป็นที่เดิมมันจะอยู่เสียงที่เราไม่ได้พิมพ์เปลี่ยนชื่อนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่เรา record มันก็เปลี่ยนแต่เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ record มันก็ไม่เปลี่ยนทุกอย่างมันก็จะอยู่เหมือนเดิมเป็นเสียงเดิมๆที่เราทำไว้หรือว่าที่เป็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานก็ ไม่ยากเพื่อนๆนะครับดูกัน ก็ วันนี้ก็มาสอนเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวคลิปที่2ผมก็สอนการใช้งานว่า เสียงมันจะเป็นยังไงมั่งนะครับวันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับมีอะไรก็ค่อยติดตามก็ได้กดติดตามกันได้นะครับแล้วก็ เขียนไว้ใต้โพสต์ว่าต้องการอยากให้บอกอะไร ผมก็สอนได้เท่าที่รู้มานะครับไม่ใช่เก่งอะไร <laughs> แต่อยากให้เพื่อนๆบางคนที่ไม่รู้เลยก็มีนะครับเหมือนผมเมื่อก่อนอยากรู้ก็ต้องถามก็แต่อยากอันนี้อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้นะครับว่า มัน O1 ใช้ยังไงแต่ใช้ดีนะครับใช้ดีตัวนี้แต่เราต้องมี ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเราก็ต้องซื้อตัวเสริมมาสักตัวหนึ่งเผื่อเพลงเดี๋ยวนี้มันจะมีแซมมีอะไรมามันจะได้ สมบูรณ์ยิ่งขึ้นในการเล่นสดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งของ O1W รุ่นนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ พิจารณาแล้วก็ลองดูนะครับ มีอะไรสงสัยก็ถามได้จะบอกเท่าที่รู้แต่ก็ไม่ปิดบัง <laughs> นะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนกันแล้วกันที่กดติดตามนะครับขอบคุณครับ